อบจ.กระบี่นะคะแถลงข่าวความพร้อมการจัดงานประเพณีถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะมีศาลเจ้ากว่า แปดสิบ ศาลเจ้าเข้าร่วมขบวนแห่อย่างคึกคักค่ะ นายสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนางระวิวรรณแสงจันทร์รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่และภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวในการจัดงานประเพณีถือศีลกินเจจังหวัดกระบี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมช้างเผือกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ซึ่งการจัดงานในปีนี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ได้ร่วมกับจังหวัดกระบี่เทศบาลเมืองกระบี่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและศาลเจ้าทุกศาลเจ้าในจังหวัดกระบี่มีการจัดพิธีเสริมดวงชะตาเมืองโดยปีนี้จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ สามถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม เก้า วันค่ะ
ประเพณีถือศีลกินเจหรือกินผักมีวัตถุประสงค์หลักก็คือการได้ประพฤติปฏิบัติในการทำความดีละเว้นความชั่วรับประทานอาหารที่ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์สำหรับปีนี้ประเพณีถือศีลกินเจหรือวันรวมพลคนกินเจของจังหวัดกระบี่มีศาลเจ้าต่างๆกว่า แปดสิบ ศาลเจ้าครับเข้าร่วมขบวนแห่โดยหลังจากเสร็จพิธีกรรมบริเวณหน้าศาลหน้าศาลากลางจังหวัดกระบี่ก็จะได้มีขบวนแห่จากศาลเจ้าไปยังเขตเทศบาลเมืองกระบี่นะครับเพื่อให้ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาได้บูชาทำบุญและขอพร ขอพรเทพเจ้าจากศาลเจ้าต่างๆซึ่งม้าทรงส่วนใหญ่เนี่ยจะได้แสดงพิธีหารด้วยความหวาดเสียวครับสร้างความตื่นเต้นแก่นักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติชาวไทยโดยคาดว่าปีนี้เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานนับหมื่นคนครับ